เคยกันเลยเจอน้องแ่จะเคยร่วมงานก็สำหรับสำหรับผมนะครับการการที่น้องจากไปวันนี้ก็มันอนธิบายยังไงคือไม่เหมือนเขาไม่เหมือนผู้ร่วมงานไม่เหมือนพระเอกทั่วไปนะครับเ,เขามาถึงร่วมงานแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่นะจบงานแล้วก็ก็เจอกันอยู่เรื่อยนะครับแล้วน้องเขาก็ทําตัวเป็นน้องเป็นนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาการที่เขา จากไปวันนี้ก็มันไม่เหมือนคนทั่วไปเหมือนพระเอกที่หายไปมันเหมือนน้องรักคนหนึ่งที่ไปผิวดีก็ก็หายไปอย่างเงี้ยมันก็มันก็รู้สึกหวงโหวงนะครับแล้วก็อันเนี้ยสังเกตได้จากทุกคนที่พูดถึงเขาว่าจะมีคนรักเขาเยอะเพราะตัวตนจริงๆเขาเป็นอย่างนั้นเขาเขาให้ใจคนแล้วก,ก็เหมือนน้องหายไป ที่หลอดที่ทํางานกับทางของเขาก็คือเรื่องบันไดดอกลักครับซึ่งเรื่องน้เป็นแปดกก็ทุกครั้งที่เจอของนี้นะครับก็จะมีแต่รอยยิมม้มมาของมีรอยยิ้มอย่างเดียวเลยแล้วก็ตั้งใจทํางานเป็นเป็นน้องที่น่ารักมากตั้งใจทำงานร่วมกันมาว่าอะไรที่เป็นความพิเศษหรือเป็นความแบบพิเศษของพระเอกคนนี้แล้วก็รูปหลอ่อ <c oughs> นะครับ เขารูบหล่อมีสเสน่ห์อไะไรเงี้ยแต่ว่าตัวตวนจริงๆเขาเขาน่ารักมากนะครับเขาเป็นเขาทําให้ทุกคนรักได้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทานะโดยโดย,โดยโบุคลิกเขาเป็นอย่างานั้นเขาไปเจอใครทุกคนก็พูดถึงเขาก็รักเขาทุกคนนะครับวันนี้สังเกตได้เลยคนที่มาทุกคนก็ความรู้สึกเดียวกันเป็นเหมือนเหมือนไม่ใช่ผู้ร่วมงานจากไปเหมือนน้องจากไปเหมือนน้องของเราจากไปเะฉะนั้นความรู้สึกต่อเขาก็เลย ก็เลยนะฮะเราหวงๆนิดนึงออมเล่นเรื่องแรกไม่รู้เกิดข้อเจ็บทุกป่านนะเออเออสชาชัยไฮเทคครับก็เลตติ้งก็ใช้ได้นะครับต่อมาก็มีอุบัติเหตุมีทวิภพแล้วก็มามาฟิตติ้งรอยรักรอยบาปแล้วก็ฟิตติ้งเสร็จเขาบอกป๋าผม ผมขอตัวนะสงัสผมไม่ไหวอะไรเงี้ยนะฮะว่อ้าวเป็นไรอะไรเงี้ยเขาถึงได้เล่าให้ฟังเขาก็ไม่เคยมาอ่อนแออะไรให้เราเห็นนะฮะตลอดเวลาที่ป่วยก่อนจะเสียสองวันเขาบอกป๋ามาเจอผมหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยก็ขอขออีกวันนะขอวันอาทิตย์นะบอกวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ตอบที่เห็นหน้าเขาก็ยังบอกเขาเลยบอกเออน้าจะมาบอกก่อนจะได้มาทันอะไรเงี้ยคือไม่เคยขาดหายไปไหนฮะนนอกคนนี้ ก็เจอกันตลอดโทรคุยกันไปกินข้าวด้วยกันตลอดครับมันเป็นสิบปีแล้วนะฮะรู้จักกันนานๆมากในวันที่เขามาบอกเราว่าเราเขาไม่ไหวขอถอนตัวแล้วตอนนั้นเขาบอกอะไรช่วยเขาว่าเขาไม่สบายด้วยอะไรเขาบอกบออกย่างนี้เขาบอกผมว่าอาจจะเล่นได้แต่ว่าต่อไปแล้วเกิดเกิดผมเข้าโรงพยาบาลแล้วป๋าทําไงอะรอย่างเงี้ยเขาเรียกป๋าใรับผมก็ไปทำไงก็มาเล่นซีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะซีเรียสอะไรนะแต่พอบอกว่าโรคอะไรเราก็ ก็ต <Sen> ้องคิดถึงส่วนรวมเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นละครกำลังจะเปิดแล้วมันจะต้องถ่ายทำพอฟังอาการไปแล้วมันเออก็ก็อาจจะต้องปล่อยต้องปล่อยก่อนอย่างเงี้ยเพราะิงจะเป็นห่วงห่วงส่วนรวมเนะเพราะนักแสดงหลายคนเล่นนักตัดสินใจยากมันเขาไม่ให้เราต้องตัดสินใจฮะเขามาถอนตัวเขาคงถ้าเราตัดสินใจแล้วอาจจะลำบากใจอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกป๋าผมถอนตัวก็แล้วกันอะไรเงี้ยเขาไม่ให้เราเดือดร้อนเป็นคนที่ไม่ทําให้ใครเดือดร้อนแล้ว่าเรื่องนี้คือของเขาเป็นคนที่ชื่นชมเอือบเลยใช่ครับไม่้ลำบากแต่ในการที่จะพูดถูกครับใช่ครับถ้าเขามาบอกโลกแล้วเขาไม่ถอนผมก็ผมก็หนักใจเหมือนกันแต่เราก็ต้องคิดถึงส่วนรวมนะครับคิดถึงสถานีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็าเขาถอนตัวเองเลยอกป๋าเนี่ยไม่เคย มาเจอไม่ผมมาเล่นหลายทีแล้วไม่เคยมาได้กํากับเขาเลยบอกเรื่องนี้ผมขอให้ป๋ากํากับนะเี่กะว่าจะเจอเขาเลยทํางานกับเขาสักทีก็แบบเหมือนเจอกันเที่ยวกันแต่ว่าไม่ไม่เคยทํางานด้วยกันแต่มาเล่นของค่ายดาราวิโอนะพูงก,กับคนอื่นกับแ <c oughs> ว่าเ <c oughs> ขาอยากให้พี่หกับเาเลยครับเขาเขาก็คาดกันหลายทีแล้วเขาบอกว่าเออมาเรื่องนี้ต้องตับผมนะป๋าอันนี้คือความรักของเขาที่มีกับพี่หมีวเลย ไม่รู้เขารักหรือเปล่าครับแต่เขาบอกัผมนะเขาไม่รู้เขารักหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าต้องมาทําให้ผมสักเรื่องนะเรื่องนี้อะไรเงี้ยยังยังว่าไปเลยบอกอะไรวะมาให้มาให้กํากับแล้วมาป่วยอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยแล้วแซวกันกาจําไม่ได้เลยครับเรื่องสุดท้ายทวีพบก็หลายปีแล้วหลายปีแต่เรื่องแรกก็มาเล่นกับเรานะครับเรวใจไฮเทค ตอนที่ได้ร่วมง,งานกับออตอนนั้นทำได้ไหมอาจจะหลายเพื่อนแหละแต่ว่าแบบเขาเป็นยังไงบ้างน,น่ารักครับมเป็นคนที่มีแต่รอยยิ้มอะครับทํางานก็ตั้งใจแล้วก็น่ารักอะทุกคนรักของหมดเพราะนักตอนนี้าหลายๆคนรู้สึกเหมือนกันก็คือความมือเงิเนาะแบบได้เสียงเอกน่ารักขันดีมากทีมันดีกี่คนนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักจริงๆไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนจะรู้สึก คนนี้ได้แล้วก็พวกเราก็จะจําสิ่งที่ดีๆของของของมันผลงานที่เคยทํากับดาราวิีโแเราก็ดาากีได้ค่ะเรามีแบบคิดไหมว่าแบบเอออาจจะมีปรเจเต์อะไรให้ออมไหมอะไรเงี้ยค่ะผลงานเี่เขาเคยเล่นไรกับเราหรือว่ายังไม่ได้คิดเ,เ,เรื่องแบบว่าก่อนก่อนที่จะป่วยอะไรครับยังอะครับเพราะว่าละครช่วงนี้ก็น้อยลงอะไรเงี้ยเราก็ว,ว่ากันทีละเรื่องเอาเรื่องที่เหมาะครับหน้าเขาเป็นคนหน้าแบบไทยๆโบราณๆหน่อยก็ ใช่ไหมฮะก็รอยรักรอยบาปอะไรที่ไทยๆถ้าอะไรที่เออต้องเอาดูท uh ี่เหมาะด้วยเพราะหลายคนถึงท่านมีคนแบบอยากให้มีรายละครหนอหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าในกงเป็นไปได้ไหมนะทวดก็หาดูได้ในบักกะบูนะครับครับเชิญดูได้ในบักกะบูนะครับอยากให้ผู้สูงหอมหน่อยเพราะังถ้าผู้ถูกน้องคนนี้เรารู้สึกอะไร ก็พูดด้คำเดียวก็รักและคิดถึงนะครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดเพราะมันเยอะมากครับชีวิตที่ท,ที่อยู่ใช้ชีวิตทั้งกลุ่มเลยมันรู้จักกันหลายคนนะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่แบบเจอกันบ่อยมากเจอกันบ่อยมากเจอกันทั้งยามสุขยามทุกข์นะครับมีปัญหาอะไรก็แล้วเป็นคนที่จิตใจขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นในโซเชียลเห็นเขาไปช่วยงานหลายงานมากเลยนะงาน แบบงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ตังค์นะครับผมก็เคยขอให้เขาไปช่วยเขาก็มาทันทีนะครับไม่เคยพูดเรื่องเงินทองอะไรกันเลยมาทําตัวแบบเป็นน้องอะเออเป็นน้องอ่ะเขารัอย่างนั้นเลยครับเราไม่ได้เฉพาะเรานะครับกับทุกคนพอผมหันไปดูทุกคนแล้วโอ้ทุกคนพูดเหมือนกับที่เราพูดเลยทุกคนรักเขาอย่างนั้นอยากพูดอะไรกันน้องบ้างอยากพูดอะไรกันของบ้างนะตอนนี เห็นเขาในในลักษณะยังไงก็ต่อไปเราก็อยู่ในความทรงจำอย่างเนี้ยตลอดก็เศร้าๆซึมๆเหมือนน้ำอู่ครับขอบคุณมากนะใครอินเสิร์ฟมาหนึ่ง